รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีวางนโยบายการเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกร ยก2หลักสูตรหลังเรียนจบทำงานได้ทันทีเพิ่มคุณภาพการศึกษาพร้อมสู่ตลาดแรงงานอย่างมืออาชีพ รองศาสตราจารย์ดร.สรพงษ์ ภาวสุปรีย์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรีเปิดเผยว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ดำเนินโครงการหลายโครงการเพื่อให้ตอบสนองยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะยุทธศาสตร์สำคัญนั่นคือการเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกรที่จะต้องรอบรู้รู้ลึกรู้จริงปฏิบัติเป็นซึ่งต้องไปปฏิบัติงานจริงกับองค์กรหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตามสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องทั้งในสถานประกอบการและภาคอุตสาหกรรมต่างๆทั้งสองโครงการที่เกิดขึ้นเป็นของภาควิชาวิศวะอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมและสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จตอกย้ำนโยบายวิศวกรนักปฏิบัติมืออาชีพเรียนจบมีงานทำเรียนดีมีทุนให้เรียนดีและเก่งให้ทุนต่อต่างประเทศด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์รักเหลือหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกล่าวว่าจากความร่วมมือของภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมได้มีนักศึกษาให้ความสนใจไปฝึกสหกิจศึกษาและมีนักศึกษาที่เข้าเกณฑ์โควต้าของโครงการ International Internship ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศด้านวิศวกรรมศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์ที่สถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม Industrial Technology Research Institute หรือ ITRI ไต้หวันจำนวนทั้งหมด4รายด้วยกันและทางมหาวิทยาลัยได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่นักศึกษาภายใต้กองทุนส่งเสริมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพมทร.ธัญบุรีซึ่งเป็นไปตามคุณสมบัติขอรับทุนทำให้นักศึกษาและผู้ปกครองไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่พักหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิพนธ์ทางทองประธานหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์อากาศยานคณะวิศวกรรมศาสตร์มทร.ธัญบุรีกล่าวว่าทางหลักสูตรได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาทักษะด้านการซ่อมบำรุงอากาศยานพาณิชย์ขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นการพัฒนาระบบส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและพัฒนาทักษะเพื่ออนาคตเพื่อให้นักศึกษาในหลักสูตรได้พัฒนาทักษะความรู้การดูแลรักษาการซ่อมบำรุงอากาศยานพาณิชย์โดยจัดขึ้นที่สายการบินไทยไลออนแอร์และที่สนามบินนานาชาติดอนเมือง ขณะเดียวกันคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้มีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทำให้มีโอกาสสร้างเครือข่ายที่ดีกับผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการหางานในอนาคตของนักศึกษา ทั้งยังอาจนำไปสู่การสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ จากองค์กรร่วมด้วย ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารวิศวกรนักปฏิบัติมืออาชีพ มทร.ธัญบุรีเพิ่มเติมได้ที่ www.engineer.rmutt.ac.th